ดูความคืบหน้าคดีกันบ้างนะคะ วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ไปติดตามความคืบหน้าคดี The iCon Group ค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจในส่วนของผู้เสียหายที่วันนี้ก็เดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะในการที่จะร้องเรียนในประเด็นดังกล่าว ยืนยันบอกว่าจะเดินหน้าดำเนินคดีให้บริษัทเร่งชดใช้เยียวยาให้เร็วที่สุดค่ะ คือสิ่งที่ชัดเจนบอกว่าภายในเดือนตุลาคมนี้น่าจะมีความคืบหน้ามากที่สุดในส่วนของคดีที่เกิดขึ้นนะคะโดยพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าติดตามคดีวันนี้ก็ประชุมติดตามความคืบหน้าของคดี The iCon Group นะคะร่วมกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคโดยก่อนเข้าประชุมค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็ได้มีการแวะพูดคุยนะคะกับในส่วนของกลุ่มผู้เสียหายที่มารอร้องทุกข์บอกว่าหากสามารถให้บริษัทชดใช้ได้ก็จะทำให้เร็วที่สุดนะคะ
ครับท่านบอกว่างี้อดทนหน่อยนะ อันนี้ต้องบอกกับผู้เสียหายนะ
ค่ะ
ที่พูดกับผู้เสียหายนักข่าวก็ได้ยิน
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่ากำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานให้เร็วที่สุดนั่นเองครับ
ค่ะขณะเดียวกันค่ะนายกรองตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์นะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยพลอากาศเอกนายแพทย์อิทธิพรคณะเจริญเลขาธิการแพทยสภาและนายแพทย์ภานุวัฒน์ปานเกตค่ะอธิบดีกรมสนับสนุนและบริการสุขภาพค่ะก็เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับทางตำรวจปคบ.ให้เอาผิดกับนายฐานานนท์หิรัญชัยวันหรือว่าหมอเอกซึ่งเป็นหนึ่งในทีมบอสของ The iCon Group นะคะที่มีการแอบอ้างบอกเป็นแพทย์ฐานประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เรื่องสถานที่ที่ใช้ในการตรวจรักษาค่ะอย่างวันพรุ่งนี้ค่ะก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสถานพยาบาลแล้วก็คลินิก2จุดว่ามีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ค่ะ
เราเรียกเขาว่าเป็นหมอเถื่อนได้ใช่ไหมครับ
คือถ้าในนี้เนี่ยไม่ปรากฏชื่อก็ต้องถือว่าเป็นหมอเถื่อนนะแล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่าถ้ามันมีการรักษานะครับที่เกิดขึ้นกับใครก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นนะครับถ้ามีการรักษาก็ต้องให้พึงระวังครับเพราะว่าเรื่องของกรณีหมอเถื่อนก็ตามหรือจะเป็นหมอกระเป๋ายังไงก็ตามที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นมาหลายรายแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็บอกให้ระมัดระวังนะครับแล้ววันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าหมอเอกนะครับได้ยินตรงเรื่องนี้อยู่นะครับก็ให้มาปรากฏตัวสักนิดนึงนะครับมาพูดคุยกันที่ว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยทำไปเพราะเจตนาอะไรก็เรียกร้องให้ทางคุณหมอเอกอะไรที่ว่านะครับแสดงตัวว่าเป็นหมอเอกเนี่ยเป็นหมอก็มาดูว่าเป็นหมออะไรครับครับ
ถ้าไม่ใช่คุณหมอจริงอะค่ะพฤติการของมันจะเข้าข่ายความผิดข้อหาไหนพรบไหนอะไรยังไงบ้าง
ในพรบเวชกรรมนะครับเรื่องการที่ประกอบวิชาชีพโดยไม่รับอนุญาต
อัตราโทษยังไง
ก็มีโทษจำคุก3 ปี 3 ปี 30,000 บาท
ด้านเลขาธิการแพทยสภาก็บอกนะครับว่าหลังจากที่เมื่อวานได้แจ้งความดำเนินคดีกับบอสหมอเอกที่แอบอ้างเป็นแพทย์แล้วแต่ว่าจากการตรวจสอบพบความผิดเกี่ยวกับพรบสถานพยาบาลด้วยซึ่งเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายอย่างน้อย2ฉบับก็คือพรบวิชาชีพเวชกรรมกรณีเป็นแพทย์เถื่อนและพรบสถานพยาบาลจึงจะดำเนินการควบคู่ไปกับกระทรวงสาธารณสุขส่วนใบประกอบวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ของบอสหมอเอก ที่เป็นสาขาที่เรียนจบก็คาดว่าน่าจะหมดอายุไปแล้วซึ่งต้องมีการตรวจสอบกับสภาเทคนิคการแพทย์อีกครั้ง
ไปดูความเคลื่อนไหวคดีนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกนะคะว่าคดีนี้เนี่ยยังไม่เข้าข่ายความผิดตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินหรือว่าแชร์ลูกโซ่เพราะแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็จะหวังรายได้จากผู้สมัครสมาชิกนะคะสินค้าอาจจะมีหรือไม่มีและก็ต้องมีเกณฑ์กำหนดอื่นประกอบการพิจารณาแต่ถ้าเป็นกรณีฉ้อโกงตำรวจสามารถดำเนินการได้ในทันทีสำหรับคดีในลักษณะนี้ถ้าจะนำทรัพย์สินกลับมาให้เหยื่อหรือว่าผู้เสียหายก็เลยมีการสั่งการให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ตรวจสอบในเรื่องของการฟอกเงิน มูลค่าความเสียหายของคดีที่เกิน300ล้านบาทค่ะตรงนี้แหละสามารถเข้าไปตรวจสอบเส้นทางการเงินได้เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออยากช่วยเหลือประชาชนทางคดีแพ่งโดยฟ้องคดีเป็นกลุ่มในคดีคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อติดตามทรัพย์สินให้เบื้องต้นทราบว่ามีมูลค่าทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องมากกว่า700ล้านบาทค่ะ ทางด้านของนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกนะคะว่าเรื่องผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในเครือบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปที่ก่อนหน้านี้ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.มีการทำหนังสือถึงสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ว่าอาจฝ่าฝืนมาตรา 40 และ 41 ในเรื่องการโฆษณาและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารที่แสดงฉลากไม่ถูกต้องรวมเนี่ยคือ 5 คดีค่ะส่วนการฝ่าฝืนพรบอาหารปี 2552 มีโทษปรับนั้นได้มีการดำเนินการปรับเรียบร้อยแล้วส่วนโทษอาญามีอยู่อีก1คดีขณะนี้อยู่ในชั้นศาลค่ะยืนยันบอกว่า ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของตัวสินค้าแต่มีปัญหาในเรื่องของฉลากสินค้าที่เขียนเกินความจริงทุกอย่างดำเนินการเรียบร้อยทั้งหมดแล้วค่ะทางนี้ส่วนตัวที่ได้สอบถามผู้รู้ก็มองว่าคดีนี้มีปัญหาในเรื่องของการหาสมาชิกมีการจ่ายเงินค่าสมาชิกซึ่งก็อาจจะเข้าข่ายลักษณะของแชร์ลูกโซ่โดยจะเกี่ยวข้องกับ DSI เนื่องจากว่ามีผู้เสียหายเนี่ยเกิน300คนขึ้นไป และมูลค่าความเสียหายก็เกินกว่า100ล้านบาทแต่ว่าต้องดูในข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ
นอกจากนี้สิ่งที่ต้องดูคลิปเสียงต่างๆเมื่อวานนี้บอสพอให้สัมภาษณ์บอกยอมรับว่าเป็นสิ่งของเขาจริง
ค่ะ อ๋อ อืม
อย่างเทวดาสคบเนี่ยเขาบอกว่าจริงแล้วเป็นการเปรียบเทียบเฉยๆไม่ได้มีการไปแจกให้เทวดาแต่อย่างใด
ค่ะ เนี่ย
แต่อีกคลิปเสียงหนึ่งเนี่ยสิเขาบอกว่าที่คุยกันกับนักการเมือง
เนี่ยแหละ
บอกว่านักการเมืองบอกว่า บอสพอเนี่ย เลี้ยงดูพี่น้อยไป
อ๋ออืม
ต้องเพิ่มเงินด้วยนะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เหมือนดีดนิ้วเป๊ะเลยเนี่ยอะทุกอย่างหายไป
ค่ะ ปึ๊ด <laughs> ค่ะ
มีอะไรบอกเขากำลังตามหาอยู่ไงว่าเอ๊ะเสียงที่คุยกับบอสพอเนี่ยเป็นใครเพราะบอสพอบอกว่าเป็นเสียงของเขาจริง
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นอีกเหมือนกันเรื่องของการเมืองอ่ะ
นะคะ